ไม่ได้มีตัวไฟตัดหมอกมานะคะ แต่ว่าคันนี้คือเราใส่เพิ่มให้กับลูกค้าตัวนี้ค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนี่คือเราใส่เพิ่มให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ อันนี้คือแถมเปลี่ยนปีกนกให้กับลูกค้าด้วยเนาะเป็นปีกนกไม่มีไฟหน้าที่เป็น C cut แบบนี้นะคะไม่ใช่ไฟ daylight แบบนี้ อันนี้โอใส่เพิ่ม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ เจอโอแน่นอนค่ะ โอมีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านชมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูรุ่นนี้กันบ้างนะคะ เป็นรุ่น XL Plus นั่นเองค่ะ 4 ประตูยกสูงนั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะนานๆทีจะออกทีนะคะ เดี๋ยวโอจะต้องพาทุกท่านชมแน่นอนค่ะ รุ่นนี้แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เรียกได้ว่าเต็มคันเลย สวยงามมากๆ อย่ารอช้าค่ะ มาเลย สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ XL Plus ของเรานะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าเนาะ ตัวนี้นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 792,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว 4 ประตูตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองที่ยกสูงเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ราคารถที่ย่อมเยานะคะ ไม่แพงมากแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ใช้งานก็คุ้มค่าค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่โอจะจัดเต็มจัดหนักให้วันนี้เลยมาค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราก็แถมตัวชุดแต่งที่เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือชุดแต่ง วาย นั่นเองเนาะตัวกันชนด้านหน้าสามารถทำสีได้นะคะ ลูกค้าออกแบบได้เลยนะคะ อยากจะทำเป็นแท้งสีดำด้านทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นดำตัดสีบอลแท้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สวยงามทุกสีนะคะ ขอแค่ลูกค้าทักจองนะคะทักมาคุยกันก่อนได้เลยเนาะสำหรับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าตรงรุ่นของชุดวายเขาเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ใช้การครอบกระจังหน้าเดิมของเราเข้าไปค่ะ ตัวกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่ติดตั้งมากับตัวรถก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า เราใส่กระจังหน้าตัวของ Y เข้าไปนะคะ ก็เป็นฟอนต์ FORD เหมือนเช่นเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของไฟหน้าที่ลูกค้าเห็นสว่างสวยงามแบบนี้นะคะ ตัวนี้เรามีการติดตั้งไฟหน้าเพิ่มเข้าไปด้วย เป็นไฟ Daylight เห็นไหมคะ ตัวนี้เส้นอย่างนี้ค่ะ ตัว C อันนี้คือเราใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เดิมทีรุ่น XL Plus ของเราจะไม่มีไฟหน้าที่เป็น C cam แบบนี้นะคะไม่ใช่ไฟ Daylight แบบนี้ อันนี้โอใส่เพิ่มให้เนาะในส่วนของโปรเจคเตอร์ด้านในก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่เป็นโปรเจคเตอร์ไปเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มสีตาให้ด้วยค่ะ เป็นสีตาสีน้ำเงินนะ อันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น XL Plus นะคะ รุ่นนี้นะคะ จะไม่ได้มีตัวไฟตัดหมอกมานะคะ แต่ว่าคันนี้คือเราใส่เพิ่มให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ มาดูในส่วนของซุ้มล้อค่ะ รุ่นนี้นะคะ ชุดแต่งวายนะคะ ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ 6 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้านค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะ ซึ่งรับกับตัวแม็กและยางได้อย่างลงตัวเลยค่ะ นี่เลยมาดูค่ะด้านล่าง เซตนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเซตที่ยอดฮิตใส่ชุดวายแล้วก็ใส่แม็กยางขอบ 20 เนี่ย ยื่นออกจากซุ้มล้อมาพอดีมากๆเลยนะคะ เซตนี้เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งที่ยอดฮิตนะคะ ตัวนี้นะคะเราจับคู่มากับแม็กยี่ห้อของ Oasis เนาะ Offset ลึกลบ 24 เลย มาพร้อมกับหน้ายาง 33 คูณ 12.50 นั่นเองนะคะทำการยกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งการยกครั้งนี้นะคะ 2 นิ้วเรามีการเปลี่ยนปีกนกให้กับลูกค้าด้วยเนาะเป็นปีกนกโย่งนะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ สีแดงแบบนี้เลยเนาะรุ่น XL Plus ของเรานะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างขนาดใหญ่ สีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ในกระจกเลยนี่เดิมทีรุ่นก่อนๆจะไม่มีนะคะ ไฟเลี้ยว แต่ว่าตัว Next Gen ของเรามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย แล้วก็ในส่วนของชุดครอบต่างๆ ไม่ลืมแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายครอบฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้ติดตั้งให้ครบเลยนะคะ รวมถึงกันสาดด้านบน อันนี้ก็เป็นกันสาดแท้นะคะของศูนย์เลยนะคะ อันนี้โอก็ติดตั้งให้แล้วนะคะ รวมถึงสติกเกอร์นะคะในด้านข้างลูกค้าเลือกสามารถเลือกได้ว่าจะติดไหมหรือว่าไม่ติดอันนี้ก็แจ้งโอได้ สามารถเลือกสีได้ด้วยเนาะในส่วนของด้านท้าย XL Plus ของเรานะคะ นี่คือท้ายเดิมๆจากโรงงานเลย สวยงามค่ะ เพราะว่าตัวฝาท้ายของเราก็ดีไซน์มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีไฟเบรกนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ท้ายกระบะเลยนะคะ ในส่วนของชุดครอบไฟท้ายค่ะ ตัวนี้โอก็ใส่ให้พร้อมเลยนะคะ รุ่น XL Plus ของเราจะไม่มีที่เหยียบท้ายกระบะเนาะจะมีตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายตัวนี้ค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนี่คือเราใส่เพิ่มให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ อันนี้คือแถมนะคะ แถมกันชนท้าย Wildtrak แท้นั่นเองเนาะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ XL Plus อะค่ะจะไม่ได้มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อรถกับโอแถมให้แน่นอนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลสำหรับรุ่น XL Plus ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ใช่ push start นะคะ ยังเป็นกุญแจไขเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าลูกค้านะคะจะได้เป็นหน้าจอ นี่หน้าจอ 10 นิ้วนี่ลูกค้าจะได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่ตัว XL Plus ตัวเตี้ยนะคะ รวมถึง XL Plus รุ่นนี้เลยตัวยกสูงนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเบาะผ้ากันไรฝุ่นเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวชุดแต่งรอบคันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคันสีน้ำเงินคันนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังโอ คือรุ่น XL Plus 4 ประตูยกสูงนั่นเองเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะ แต่งสไตล์นี้นะคะใส่ชุดวายแล้วก็ใส่แม็กยางขอบ 20 ยกสูง 2 นิ้วแบบนี้นะคะสามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ